ก็เลยส่งตัวแทนเนี่ยขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นสูง ไปบนสวรรค์ชั้นที่พระโพธิสัตว์อยู่ เพราะว่าพวกวรมันจริงๆเนี่ยเขาอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิต เป็นสวรรค์ชั้นสูง พอไปถึงเขาก็กราบทูลน่ะว่า ชาวโลกอ่ะ เขาจะเรียกตัวเขาว่าเขาเป็นชาวโลก ชาวโลกเนี่ยมีความปรารถนาอยากจะเห็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอีกสักครั้ง เขาจึงให้ข้าพเจ้านั้นเดินทางมากราบทูลท่าน จึง ขอ ท่านจงอนุเคราะห์ ไปช่วยทำการก่อสร้างความยิ่งใหญ่อีกสักครั้งหนึ่งเถิด
สา
เพื่อให้ชาวโลกนั้น
ธุ
ได้เห็นได้สักการะบูชาความยิ่งใหญ่อีกสักครั้งหนึ่ง ทีนี้พอพูดอย่างนี้ขึ้นมาก็ปรากฏขึ้นมาว่า วรมันเนี่ยเขาก็จะมีหัวหน้าเขา เขาก็เลยถามว่า ชื่นชมผลงานของวรมันอยากได้วรมันไปสร้างเนี่ยอยากได้คนไหน ก็บอกว่าอยากได้คนที่สร้าง ปางสามยอดพิมายพนมรุ่งแล้วก็นครวัด เขาก็เลยบอกว่าอ้าวอย่างนั้นเอาคนแรกนี่ไป เอาทาสไปด้วยประมาณ170กว่าคนเอางบประมาณไปเท่านี้ แปลว่าข้าพเจ้านั้นเนี่ยอยากได้คนที่สร้างปาพวนบากองพนมบาเคง และก็บรรทายศรี อย่างนั้นก็เอาเท้าปาจิตไป เอางบประมาณไปเท่านี้ แล้วก็เอาทาสไปประมาณ500คน อยากได้คนที่สร้างนครบายนตาพรหมพระขันบันเตียชมาย ปราสาทตาแก้วตาพรหมเนี่ย พระขันเนี่ยบันเตียชมายเนี่ยอย่างนั้นก็เอาชัยวรมันที่เจ็ดไป
สาธุ
ทีนี้ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ ทั้งสามคนนี้เนี่ยก็ทยอยกันมา แต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเนี่ยถือกำหนดเอาผู้นำนั้นเนี่ยต้องตายกันไปข้างหนึ่ง คือต้อง คือมันจะละกลางคันไม่ได้การก่อสร้างปราสาทหินเนี่ย มันจะเลิกกลางคันมันจะไปละกลางคันหรือว่ามันจะไปยุติด้วยเหตุผลอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ เพราะว่าเขาจะกำหนดผู้นำนี้ต้องตายกันไปข้างหนึ่ง ถ้าผู้นำตาย หรือว่าสิ้นสุดอายุไขนั่นคือให้นับว่านั่นคือ สิ้นสุดยุคแรก แล้วก็ยุคสองก็ต้องมาต่อ พอสิ้นสุดยุคสองแล้วยุคสามก็ต้องมาต่อ อันนี้คือการก่อสร้างปราสาทหินในสมัยโบราณเขาจะคำนวณกันอย่างนี้ เขาก็เลยได้อธิบายเอาไว้ นี่ก็มีเหตุผลอยู่ว่าการก่อสร้างปราสาทหินเนี่ย ในครั้งนี้เนี่ยเป็นไปเพื่ออะไรเนี่ย อันนี้มันก็จะมีเรื่องเล่า มันมีเรื่องเล่าระหว่างเทวดา ต่อมหาเทพหรือว่ากับผู้ที่มีบทบาทนะ ว่า คือจริงๆแล้วเนี่ยสมบัติของพระพุทธเจ้าเนี่ยเขาเรียกสมบัติเนี่ยในพุทธศาสนาเนี่ย จะมีความเป็นอมตะและทรงเอาไว้ซึ่งความยิ่งใหญ่เนี่ย ก็จะมีอยู่เพียงแค่สองอย่างด้วยกันที่พอจับต้องได้ หรือว่าแผ่นดินพระโพธิสัตว์ คือมหาจักรพรรดิกับพระโพธิสัตว์เนี่ยคนเดียวกันและก็มีฐานะ อันเดียวกัน เพียงแต่แค่ว่าพระโพธิสัตว์นั้นจะต้องบวกด้วยมหาจักรพรรดิ แต่พระโพธิสัตว์ถ้าไม่บวกด้วยมหาจักรพรรดินี้เนี่ย ก็จะมาแค่บำเพ็ญอย่างเดียว ก็จะไม่มีข้าทาสบริวารไม่มีพวก คนรับใช้มา เนี่ย ทีนี้ แล้วต่อจากนั้นเนี่ย เขาก็ให้เหตุผลว่าในสมัยโบราณเนี่ย พระศรีอริยเมตไตรเนี่ยไปเกิดที่ไหนก็ไม่มีใครรู้ พระโพธิสัตว์ที่จะเป็นพุทธเจ้าในวันข้างหน้านี้ไปเกิดตรงไหนก็ไม่มีใครรู้ ถ้าเราจะจับต้องได้สัมผัสได้ก็คือแผ่นดินพุทธภูมิก็คือแผ่นดินที่พุทธเจ้าเกิด แล้วก็แผ่นดินพุทธเจ้าตรัสรู้ แล้วก็เทศนา แล้วก็ปรินิพพานเนี่ยก็แค่นี้แหละ ที่เราจับต้องได้ แต่ทีนี้แผ่นดินมหาจักรพรรดิแผ่นดินพระโพธิสัตว์เนี่ย ซึ่งเคียงบ่าเคียงไหล่กันกับ แผ่นดินของพระพุทธเจ้าเนี่ยไปเกิดที่ไหน คือในพงศาวดารเนี่ยของพระพุทธเจ้านี้เนี่ย คือได้อธิบายเอาไว้ว่า พระโพธิสัตว์ได้เสวยชาติเป็นมหาจักรพรรดิ ได้ครองอาณาจักร ในเมืองนั้นเมืองนั้นเนี่ย แต่ว่าอันนั้นมันก็คือตำนานนะ มันไม่สามารถที่จะย้อนอดีตไปได้ว่า ไอ้เมืองเมืองนั้นมันอยู่ตรงไหนและหน้าตาเป็นอย่างไร คือในสมัยโบราณเนี่ยจะกล่าวยังไงก็แล้วแต่ ก็จะหนีไม่พ้นคำว่าเมืองพาราณสี ถ้าเมืองอื่นเนี่ยมันไม่มีหลักฐานนะ มันถ้าเมืองพาราณสีเนี่ยมีหลักฐานอยู่ว่าเนี่ย พระพุทธเจ้าเคยเสวยชาติเป็นมหาจักรพรรดิเนี่ย ครองเมืองพาราณสี แต่ที่นี่เมืองพาราณสีเนี่ยระวังท่านอยู่ตรงไหนล่ะ และไอ้คำว่าสมบัติมหาจักรพรรดิที่เป็นอาณาจักรของ มหาจักรพรรดิจริงๆเนี่ยอยู่ตรงไหนล่ะ มันก็ไม่มีมันก็มองไม่เห็น มันก็จะมีแต่ตึกมีแต่ญาติโยมมีแต่เรื่องต่างเนี่ยท่านไปอาศัยอยู่ แต่เมืองจริงๆของมหาจักรพรรดิเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไร ไม่มี ในที่สุด ก็ปรากฏขึ้นมาว่า มีมหาจักรพรรดิพระองค์หนึ่ง ได้เสวยชาตินั้นเนี่ยจะเป็นพระพุทธเจ้าในอันใกล้นี้ แต่มีอาณาจักรใกล้เคียงเหมือนกับคล้ายๆว่าจับต้องได้ นั่นก็คือเมืองอินทปัตนคร ทีนี้เมืองอินทปัตนครนั้นเนี่ยอยู่ที่ไหนอย่างเงี้ย จริงๆแล้วเมืองเสียมเรียบในปัจจุบันนั้นเนี่ยชื่อเดิมจริงๆเขาชื่อเมืองอินทปัตนคร เป็นรากเหง้าของตระกูลวรมัน หรือตระกูลวรมันเนี่ยก็มาจากรากเหง้าของตระกูลจันตคุป ทีนี้จันตคุปนี้เนี่ย เป็นชื่อของฤาษีอินทปัตเนี่ยเป็นคนตั้งให้ แล้วชื่อเมืองอินทปัตนครเนี่ยก็เป็นชื่อของฤาษี แต่ทีนี้ เมืองอินทปัตนครนั้นเนี่ย ก็เลยเป็นที่ที่พระโพธิสัตว์หรือว่ามหาจักรพรรดิเนี่ย ได้โคจรมาเกิดหลายเขาเรียกว่าหลายคนด้วยกัน แต่ที่นี่มาในยุคหลังๆนี้เนี่ย ที่เราจะพอจำได้ว่าก็คือในยุคของชัยวรมันที่7ส่วนชัยวรมันที่6เป็นพ่อส่วนชัยวรมันที่5ชัยวรมันที่4ที่3นั้นเนี่ย คือจริงๆที่2ที่1นี้เนี่ย มีสายเลือดพิมาย เขาแล้วมีสายเลือดเมืองเสียมก๊ก แต่เสียมก๊กนี่มันก็เหมือนกับว่าเมืองมันเหมือนกับไอ้เขาเรียกว่า ถ้าว่าในประเทศไทยนี่ก็เขาเรียกว่ากรุงเทพอ่ะ เป็นชื่อหนึ่ง แต่ทีนี้ก็ปรากฏขึ้นมาว่า หลังจากที่ ชัยวรมันที่7เนี่ยได้สถาปนาเป็นกษัตริย์แล้วเนี่ย ความเจริญรุ่งเรืองเนี่ย คือความเจริญรุ่งเรืองก็มีอยู่ทุกยุคทุกสมัยอยู่หรอก ก็ไม่ได้มีอะไรน้อยหน้ากันเพียงแต่แค่ว่าชัยวรมันที่7นี้ เป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์วรมัน และก็เป็นกษัตริย์ที่ พราหมณ์ทั้ง